ครับ โอ้ จัดเลยบ่ <laughs> บรรยากาศยามสายๆ วันเสาร์พี่น้อง เสาร์ วันเสาร์ รอรถเมล์ โอ้ บักฮุ่งต้นนี้แหมพี่น้องเอ้ย ใกล้จะพอตำแล้วนี่ ถนนคนเพลินครับพี่น้อง วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ รถก็ยังเยอะเหมือนเดิม บรรยากาศมาฝาก ถนนอโศกมนตรีครับ นี่ก็ปริมาณรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็เยอะอยู่ <laughs> ขอบคุณสำหรับการทักทายกันยามเช้าครับพี่น้อง ครับ กลับไปนอนครับ ตอนเช้า เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาเข้าเวรใหม่ครับ วันนี้ก็ออกเวรเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ